สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมือวันที่สามเดือนเมษายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากอาจารย์คนผาสุขนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมาอาจารย์เล่าให้วิ่งบน ลางวิ่งบนล่างสามกับเก้านะคะเขามาเป็นตัววิ่งบนล่างสามค่ะพี่น้องคะเลขติดมีศูนย์มีหกมีเจ็ดค่ะ เลขติดเข่าหกค่ะพี่น้องคะแต่ว่าอาจารย์เราไม่ได้จับคู่สามหกให้อาจารย์เราจับคู่สามเก้าให้นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมานี่นะคะรัฐบาลไทยของอาจารย์คนผาสุขค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้แอดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
เออจังไดเนาะหากผมบ่จัก
<laughs>
รู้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 ให้เนาะแอดเนาะ
จ้า
เออมันก็ซุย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 ไปเนาะ
ค่ะ
เออเพราะว่าผมให้ไปบางหันน่ะมันก็เป็นเลขที่นะมันเป็นเลขไทยเนาะมันหลายตัวเนาะมันต้องมันต้องเลขวิ่งมันยังกี่ไร่ก็ต้องสี่ห้าหกตัวเพราะว่าเลขมันออกทั้งหมดทั้งมวลมีสามตัวบนเนาะสองตัวล่างเนาะเป็นห้าตัวเนาะแอดเนาะตัวเป็นเงินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออที่ผมให้ไปเมื่อกี้เนี่ยก็มี อีหยังเนี่ยล่ะ ก็จื้อบ่ได้เนาะแอดเนาะ
ค่ะเพราะเป็นยังค่ะงวดไม่ลดค่ะ
เออเอาอันใหม่โลดเนาะ เออเอาอันใหม่โลดเนาะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าอันเก่ามันก็มั่วๆอยู่นี่ก็ยาวเนาะอันใหม่โลดของวันที่สิบหกเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
ค่ะ
ผมจะให้ไปเที่ยวนี่ผมที่ว่างให้ผมผมอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจนี่ของผมเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
ผมให้เป็นเลขวินแล้วก็มีเลขติดเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
เนี่ยที่จริงก็เลขกันที่ผมให้ไปคือเก่านั่นแหละแต่ว่าผมแยกออกมาแบบนี้มันออกไป
ค่ะ
นี่เอาเอาไปเลขวินก่อนเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
มีห้า มีหก มีเจ็ดมีแปดนี่สี่ตัวนี่แอด
ค่ะ
นี่ตัวเลขวินอันนี้ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะ
มันไปกับเลขไทยเฮาได้แอดเลขลาวได้แอดอันนั้นเลขวินก็ได้
ค่ะ
บัดนี้เลขติดมันแอดมีเก้ากับหนึ่งแอดเด้อ
เลขติดมีเก้ากับหนึ่งค่ะ
คือถ้าห้าหกเจ็ดแปดนี่เขาบ่วิ่นกันอาจจะวิ่นกันแค่คู่หนึ่งอีกตัวหนึ่งมันสิมีห้ากับเก้าแล้วเขาไปแทรกเขา
ค่ะ
เออถ้าถ้าสมมติมันเป็นห้าหกเนาะถ้าเกิดมันจับข้อกันเป็นห้าหก มันนี่บ่ครบวันนี้เก้ากับหนึ่งสิแล่นไปใส่เจ็ดใส่แปดหรืออาจจะแล่นใส่ห้าอีกก็ได้แล่นใส่หกอีกก็ได้นะมีสี่บนในสี่ตัวระหว่าง หนึ่งกับเก้าเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
เออแต่ถ้าเกิดมันวิ่นกันเบิดเก้ากับหนึ่งมันจะหลุดไปแอด
ค่ะ
อ่ามันเป็นจังสันลักษณะมันเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
เออวันนี้ผมนี่จับคู่แอดกับสี่หกตัวเด้อ
ค่ะ
เออหกตัวคือเก่า แล้ววันนี้เอารถน้อยนอกจากผู้รถน้อยมีห้าหก
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
มีห้าหก
ห้าหกค่ะ
เออตัวที่สองห้าเจ็ดแอด
ห้าเจ็ดค่ะ
แล้วก็ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
เออแล้ววันนี้ก็หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
แล้ววันนี้ก็ แล้ววันนี้ก็เจ็ดแปดแอด
เจ็ดแปดค่ะ
อ่าเจ็ดแปด แอดขีดเส้นใต้ตัวนี่แอดตัวห้าหกแล้วก็ แล้วก็เจ็ดแปดแอด
เจ็ดแปดกับห้าหกค่ะ
ยังเป็นตัวเดิมๆอยู่ได้เพราะว่าสูตรมันมาแนวนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วเอาตัวกันจัก ผมว่าที่ให้สองชุดแต่ว่ามันคันนิ่งเลขเบิ้ลเลยแอด เอาจังสี่นี้ผมเนี่ยไปสามชุดตัวกันเลยแอดเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เออผมเนี่ยไปสามชุดตัวกันมีหกศูนย์แอด
กันหกศูนย์ค่ะ
ตัวที่สองก็ห้าศูนย์แอด
ห้าศูนย์ค่ะ
วันนี้ตัวนี้แหละตัวสำคัญวันนี้ มันสิว่าเป็น หนึ่งหนึ่งบอกเอาหนึ่งหนึ่งแอด
หนึ่งหนึ่งค่ะ
ตัวกันยันกันเบิ้ลเพราะว่ามัน เอาวันนี้ผมจะแยกไว้จังสี่เด้อวันนี้เด้อมันที่เป็นล่างให้สามตัวเลยเด้อคือที่ผมในเมื่อกี้นี่มันหนักไปทั้งบนมีตัวหนึ่งที่สิให้เอาลงมาล่างแล้วบอกผมสิบอกบัดนี้อันอันนี้ผมจะแยกไปตั้งหากให้คือเป็นล่างสามตัวเด้อเด้อสามชุดเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เออขันเสื้อขึ้นหนักล่างไปเลยสามตัวนี่มันออกไปมี สามเก้าแอด
ค่ะ สามเก้าค่ะ
เออตัวที่สองหนึ่งหกแอด
หนึ่งหกค่ะ
หนึ่งหกวันนี้ตัวที่สาม อ่า เก้าเป็นสี่สี่มันสี่แลนใส่แปด สี่มามันจะเป็นสี่แปดมันจะเป็นสามสี่แอด
สามสี่ค่ะ
นี่ในเลขล่างนี่วงผมตัวหนึ่งหกกับสามสี่ให้ผมเนี่ย
หนึ่งหกกับสามสี่ค่ะ
ผมเอาสามเก้าเป็นตัวรองเลยเด้อ
ค่ะ
เออบานนี้กาตัวกันลงกายไปสามชุดแล้วเนาะบานนี้ในเลขหกตัวที่เป็นผมหายไปก่อนนั่นมันมีตัวหนึ่งด้วยแอดที่ซื้อหนักไปทั้งล่างเนอะ
ค่ะ
เออคันที่นั่นมันก็คันที่ว่าล่างไปเลยกับบ่ได้เพราะมันติดอยู่ใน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 เลขบนเนาะมีเจ็ดแปดแอด
ค่ะ
เมื่อเจ็ดแปดตัวนี้นั่นคันเอฟที่มันซื้อก็คือหนักล่างล่ะ
ค่ะ
อืมตัวนี้เด้อแอดเด้อก็มีเท่านั้นล่ะก็นอกนั้นก็ตามปกติล่ะที่ผมให้วงกลมแล้วได้เนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ
วันนี้เอาผมจะจับสามตัวให้แอดอยู่เอาจับ ผมจะให้แอดไปสี่ชุดเด้อแอดเด้อเลขตัวเดิมๆกันนั่นแหละแล้วผมซ้ำกันอยู่นี่นี่ตื้อๆเออมีตัวแรกแอดมี
ค่ะ
มีแปดห้าเก้าแอด
แปดห้าเก้าค่ะ
เออตัวที่สองกับผมย่านเก้ามันตีลังกาก็เลยเอาเป็นแปดห้าหกแอด
แปดห้าหกค่ะ
แล้ววันนี้ก็ ตัวที่สามกับกลับกันอยู่นี่นี่แหละครับแปดเก้าห้าแอด
แปดเก้าห้าค่ะ
ต่อไปตัวที่สี่ก็แปดเก้าหกแอด
แปดเก้าหกค่ะ
เออมานี่ขีดเส้นใต้ตัวนี้แหละนี่แปดเก้าห้าดีเด่นที่สุดเลยเด้อนี่เด้อขันผู้ใดเงินหน่อยก็ซื้อเฉพาะนี่เลย
อืม ค่ะ
เออแปดห้าเก้าเนี่ย แล้ววันนี้อีกตัวที่สองนี่ที่ผมให้ขีดเส้นใต้ก็แปดห้าหกนี่ละเด่นงูเลยนี่
ค่ะ
ตุ้มนั้นผมกลับไว้คือเป็นตัวร่องตุ้มตัวกลับตุ้มนั้นเลยแอเดอร์
ค่ะ
เออกะกะทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้เนี่ย
อ๋อได้เลยค่ะอาจารย์คะ
เออของไทยเฮาเนาะแอดเนาะของวันที่หกเมษายนนี่ละหลังส่งให้ว่าพอดีเที่ยวสงกรานต์เนาะแอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันเฮาเปิดสงกรานต์วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่สิบสามเนี่ยเนาะ
แม่นค่ะ
ใกล้แล้วล่ะจอแล้วล่ะจะได้ขอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เขาเบิ้งก็ขอให้โชคดีในวันสงกรานต์ทุกผู้ทุกคนเด้อรวมถึง เอฟ ซี น้ำหนาเรื่องเรื่องอันแอดนั่นล่ะแอด
จ้า
เบิ่งแล้วรวยเนี่ยก็ให้ร่ำๆรวยๆสมชื่อได้เด้อในวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ล่ะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขนะคะพี่น้องคะเอามือนี้นะคะอาจารย์เราให้เลขวินมาห้าหกเจ็ดแปดนะคะเลขวินห้าหกเจ็ดแปด เลขติดนะคะเก้ากับหนึ่งค่ะพี่น้องคะ จับคู่ค่ะมีห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปด หกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดหกศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องคะสามตัวแปดห้าเก้าแปดห้าหกแปด เก้าห้าแปดเก้าหกนะคะลางสามเก้าหนึ่งหกสามสี่ค่ะเมื่อนี้อาจารย์เล่าเน้นให้ที่ห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดลาง หนึ่งหกกับสามสี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมานะคะ เขาวิ่ง อาจารย์เราให้วิ่งบนล่างสามกับเก้าค่ะเขาวิ่งสามนะคะเลขติดมีศูนย์ หก เจ็ดเลขติดกับเขาหกพี่น้องคะแต่ว่าอาจารย์เราไม่ได้จับคู่สามหกให้อาจารย์เราจับคู่สามเก้าให้ นะคะพ่อพี่น้องคะ เนาะ จังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่แบบในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ